ทริปฟิลิปปินส์ของเราเริ่มแล้ว เริ่มตั้งแต่เช้ามืดเลยนะคะ ตอนนี้จะถึงสุวรรณภูมิแล้ว ทริปนี้เราบินไปกับสายการบินเซบูแปซิฟิกซึ่งเป็นสายการบินของฟิลิปปินส์เลย บรรยากาศในเครื่องก็ทั่วๆไป แต่ที่ชอบคือชอบสีเสื้อของสจวตมาก คือเขาใส่เหลืองแบบเหลืองเหลืองแล้วแมสก็เหลืองเหลืองเฮ้ย
อาหารมื้อแรกที่ฟิลิปปินส์นะคะ ทริปนี้ตั้งชื่อทริปว่า ลุกหลิก ลุกหลิก วุ่นวายแม่งตั้งแต่อยู่บนเครื่องจนลงเครื่อง
ตอนนี้เรามาเรียก Grab นะคะ แนะนำให้มาที่เคาน์เตอร์ Grab แบบนี้นะ มันปลอดภัยกว่า แล้วก็มาเรียกตรงนี้ได้เลย แจ้งเขาเลยว่าเราจะไปที่ไหนนะคะ จะมีพนักงานบริการอยู่หน้า gate ตรงนี้
ผู้ร่วมชะตากรรมนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบิน ดอนเมือง
ตอนนี้กำลังจะไปโรงแรมนะคะ บรรยากาศคือเหมือนกรุงเทพเลย ก็คือกรุงเทพในเวอร์ชั่นที่รถติดขั้นสุด
รถติดแบบร้องไห้ อยู่บนรถมาประมาณ1 ชั่วโมงแล้ว กับระยะทางไปโรงแรม 10 กิโล รถติดแบบ ติดอะไร นี่ไง นี่ไงด้อมเขา ด้อมเขา โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาเดินทางคือเกือบ 2 ชั่วโมงจากสนามบินมานี่ ใครมาที่มะนิลาแนะนำให้เผื่อเวลาเดินทางเยอะๆนะ โรงแรมนี้ที่เราเลือกพักที่นี่เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกับสถานที่จัดคอนเสิร์ตที่เราจะไปดูกัน เราดูมาจาก Google ว่ามันไม่ไกลเราก็เลยเลือกที่นี่ ก็ถ้าใครมาดูคอนเสิร์ต ก็เป็นหนึ่งตัวเลือกที่ใช้ได้ ราคาอยู่ที่คืนละพันนิดๆพันไม่ถึง100รวมอาหารเช้าด้วย แต่ว่ามันต้องเดินไปนะ ทางเดินก็จะน่ากลัวนิดนึง แต่ว่าก็ได้แหละ พร้อมแล้วจ้า ดูคอนเสิร์ตจบเราก็กลับมาที่โรงแรมนะคะ ขึ้นมาชั้นบนชั้นดาดฟ้าของโรงแรมก็จะมีบาร์ให้แบบนี้ เปิดเพลงดี วิวดีใช้ได้เลยนะ ตอนนี้คือหิวมากเราก็เลยสั่งอาหารแบบจิ้มมั่วๆไป ได้มาเป็นผัดทะเลผัดพริกไทยดำมั้ง แล้วก็เนื้อผัดอะไรสักอย่าง ข้าวแล้วก็ไก่ทอด แล้วก็พิซซ่าฮาวายเอียน และที่ขาดไม่ได้ก็คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มันเหมือนน้ำดีโด้ผสมใส่เหล้าขาวเว้ย ฝนตกออกไปไหนไม่ได้ ลงมากินข้าวที่โรงแรมเพราะว่าเมื่อเช้าไม่ตื่น
เอา classic Caesar salad ค่ะ มะนิลาเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่มาแล้วนะ
<laughs> ไม่มาแบบทำหน้าร้องไห้ด้วย
ไม่
<laughs> อีหยังวะเต็มไปหมด
อย่าชวนมาอีนะโกด
<laughs> กูขอโทษ
มื้อนี้ที่โรงแรม ดูจากหน้าตาอาหารแล้ว คิดว่ามื้อนี้ต้องเป็นมื้อที่อร่อย เนื้อน่ากินนะ ซุปมันฝรั่ง มาลองชิมดีกว่า
นี่
ยังไง
เป็นแบบหมึกแบบ crispy อ่ะแต่ว่ากินแล้วเหมือนแบบ หนังยางอ่ะ
<laughs> มึงก็ใจร้ายกับปลาหมึกเกินไป <laughs> อ่ะอีกเอาอีกเอาอีกสักจาน
สปาเกตตี้
อันนี้เป็นสปาเกตตี้ red meat สูตรของทางโรงแรม
เส้นต้นเส้นแบบอันเดนเต้อะ
มันเป็นเนื้อข้าวเหมือนข้าวผัดเนื้อมึง feel like ข้าวผัดเนื้อ ร้อนแน่เลยเฮีย
เต็มปากเต็มคำ
ลุ้นหน่อยสั่น
ไม่ได้ร้อนหรอก แต่มึงก็ทำใจอยู่ เป็นไงบ้างคะ รสชาติ
มันซับซ้อนมากค่ะ
มันซับซ้อน
มันแบบ อธิบายไม่ได้จริงๆ
อร่อยแบบซับซ้อน
อร่อยไหมกูยังลังเลเลย
<laughs>
เฮ้ยมันยากอ่ะ มันเข้าใจยากมากเลยมึงต้องลอง
อ่ะซดซุป
ซุปเหรอ
ซุป
อันนี้ซุปอะไรแล้วนะ
potato อะไรก็ไม่รู้ กินร้อนช้อนกูนะคะ
เฮ้ยอันนี้ได้
เป็นไงรสชาติ
อันนี้เค็มเค็ม
เค็มๆ
เค็มเค็มอย่างเดียวเลย
<laughs> อืม
กินกินไปเถอะ
ค่าเสียหาย 1,535 เปโซ คิดเป็นเงินไทยคือ 999 บาทโดยประมาณ นี่คือเราพยายามกินกันอย่างสุดความสามารถแล้วนะคะ ราคาอาหารในโรงแรมก็ถือว่าไม่แพงเนาะ ตอนนี้เรากำลังจะย้ายโรงแรมไปอยู่อีกย่านหนึ่งนะคะ เขาเรียกว่าย่านมากาติ ก็คือจะมีความเจริญมากกว่าย่านเมื่อวานนี้ ย่านที่เราพักเมื่อวานที่ไปดูคอนเสิร์ตอะค่ะ มันจะชื่อว่าย่านเกซอน ซึ่งคนเยอะ feel like หน้ารามอะนึกภาพหน้ารามออกแบบนั้นยังไงอย่างนั้นเลย ระหว่างที่นั่งรถก็เลยเก็บบรรยากาศเมืองเขามาให้ดูกัน รู้สึกปะ คิดเหมือนกันปะว่าเหมือนกรุงเทพมาก เหมือนมากๆ อาคารบ้านเรือน สายไฟ ป้ายโฆษณา คือเหมือนอยู่กรุงเทพ รวมถึงผู้คนหน้าตาของคนก็เหมือนคนไทย เหมือนแบบแยกไม่ออกเลยอะมาถึงโรงแรมคืนที่2ของเราแล้ว ชื่อโรงแรมหลับดีฟิลิปปินส์ เป็นชื่อภาษาไทยนะ เพราะว่าพนักงานแจ้งว่าโรงแรมเนี้ยมีแฟรนไชส์มาจากที่ไทยด้วย แต่เราก็ไม่รู้ว่าที่ไทยอะมันอยู่ตรงไหน เนี่ยตรงโซนเตียงนอนตรงเนี้ยน่ารักเนาะ แล้วก็มีวิวให้ดูด้วย เป็นวิวเมืองย่านมากาติ ก็ยังรู้สึกว่าเหมือนกรุงเทพอยู่ ดูดิ เหมือนปะโรงแรมนี้คือละพันนิดๆไม่รวมอาหารเช้านะคะ เพราะเราจะออกไปกินข้างนอกกัน ออกมาเดินเล่นรอบๆโรงแรมนะคะ อันนี้เป็นร้านค้านะ ร้านค้าที่นี่คือเขาจะปิดลูกกรงแบบเนี้ย แล้วเวลาไปซื้อของก็คือต้องชี้ชี้ชี้แล้วแม่ค้าก็จะเอามาให้ เนื่องด้วยประเทศนี้คือเขาขึ้นชื่อเรื่องมีการโจรกรรมติดอันดับต้นๆของโลกกันแหละ เนี่ยร้านจะเป็นแบบนี้เล็กๆ ทุกอย่างคือมีลวดหนามกันแบบมีลูกกรงกันอะไรไว้หมดเลย
เวลามาหรือว่าเวลาเดินอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องคอยระวังหน้าระวังหลัง เพราะว่า มันอันตรายเนาะ เราดูมาจากใน Google ก็ไม่รู้ว่าหลอนไปเองหรือเปล่า แต่ว่าระวังไว้ก็ดี สายไฟคืออลังการมากเวอร์ เดินมาเรื่อยๆก็มาเจอโซนนี้เว้ย มีแต่ร้านอาหารเกาหลีทั้งนั้นเลยอะ เหมือนเป็น Korea Town in Philippines หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นเพราะเรามีคาเฟ่ที่อยากไปนะคะ นี่เลยค่ะ คือความอลังการของคาเฟ่ในมะนิลา คาเฟ่นี้คือแบบ แค่ตกแต่งโซนทางเข้านี้ก็น่าจะเป็นล้านแล้วนะ นี่แค่โชว์ของอย่างเดียวนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน เพราะว่าโซนที่นั่งกินมันอยู่ด้านบน ดูตรงบันไดแค่นี้ก็แบบตกแต่งแบบแน่นๆ ถ่ายรูปยังไงก็ปัง ถ่ายรูปยังไงก็สวยเหอะ นี่ขึ้นไปข้างบน อุ้ย เจอพี่เอวิทเขายืนทักทายอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ทุกมุมในร้านคือตกแต่งแน่นๆเวอร์ๆ เราก็มานั่งได้ที่นั่งละ คนเยอะมากนะ สั่งเบียร์กินกันพริมแล้วว่ะโต๊ะอื่นอ่ะ เขาขายแอลกอฮอล์ด้วย แล้วเขาอ่ะเปิด 24 ชั่วโมงนะ ลืมบอก มีทั้งอาหาร เครื่องดื่ม ขนม นั่งกินกันยาวๆไปเลยเหอะ อาหารน่ากินนะ เดี๋ยวเราจะลองสั่งมาสักนิดสักหน่อย อันนี้อร่อยแบบตะโกน กลับมาที่ห้องแล้วนะคะ อันนี้เป็นวิวจากหน้าต่างห้องเราเอง ก็สวยนะ ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่กรุงเทพนั่นแหละ แต่เราอยากไปเที่ยวกินเหล้าอ่ะ
ปัญหาตอนนี้ที่เราเจออยู่นะคะ ก็คือเพื่อน เป็นคนที่แพ้หัวหอมใหญ่อย่างรุนแรง และไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร เมื่อออกทริปหรือว่าไปนอกพื้นที่ก็จะอยากแดกหอมใหญ่
ไม่ได้อยากแดก ไม่รู้
แล้วอาการก็คือไปไหนต่อไม่ได้ อ้วก แล้วก็จะเป็นลม ยาก็ไม่แดก อะไรสักอย่าง
ท้าทายอำนาจมืดของหอมใหญ่สมน้ำหน้า
ติดคออย่างนี้แหละกู โอ้ย กูกินเข้าไปทำไมวะ
กินหัวหอมทำไม
กูไม่รู้ว่าเป็นเพราะหัวหอมหรือเนื้อ แต่คือสปาเกตตี้คือออกเป็นเส้นน่ะกูงงมากกูไม่เคี้ยวเหรอวะ
เออ กูจะต้องประจานมึงให้ทุกคนรู้ว่า เมื่อมึงมาถึงมะนิลาปุ๊บมึงก็ห้าวทันที คำแรกอาหารคำแรกที่มึงเอาใส่ปากก็คือหอมทอด
หอมทอด
แล้ววันนี้มึงก็ทำแบบนี้อีกแล้ว
โอ้ยกินสปาเกตตี้ที่มีหอมสับ
อย่าหาทำกูจะประณามมึง กูขอประณามมึง
อ้วกแตกเลยอ่ะ
ตอนนี้เป็นเวลาจะเที่ยงคืนแล้วออกมากินร้านอาหารจีนใกล้ๆโรงแรม มันเปิด 24 ชั่วโมง แล้วเพื่อนก็เพิ่งฟื้นแล้วเพิ่งพามากินข้าว นี่คืออาหารที่เราได้ น่ากินไหม กว่าแม่งจะฟื้นกว่าจะพากูมากินข้าว สวัสดีเช้าวันสุดท้ายแล้ว วันนี้เราจะบินกลับแล้ว มากินอาหารเวียดนาม เพราะว่าอยากซดน้ำร้อนๆ แต่จะให้ดูแถวแถวย่านนี้คือ มันเหมือนอยู่ซอยรามคำแหง65 สมัยเรียนรามอะสมัยเรียนมหาลัยอะ เออ เหมือนจริง ตรงนี้เป็นร้านอาหารเวียดนามนะคะ ก็จะมีนางตัวดีนั่งอยู่ตรงนี้หนึ่งคน มื้อนี้อยากกินเฝอ ไม่รู้จะอร่อยเหมือนเวียดนามไหม อ้าวแล้วมันมีหัวหอมแบบเนี้ย อ๋อ มึงเอาออกแล้ว อันนี้ก็น่ากิน ดูดูดูหน้าตา มันฟื้นแล้วค่ะทุกคน อันนี้เป็นกาแฟไข่ อยากลองกิน แต่มันไม่ดึงๆเหมือนที่ฮอยอันที่เราไปกินกันวันนั้นนะ แล้วเราก็มาเจอซอสพริกศรีราชาอีกแล้ว ที่เวียดนามก็มี แล้วก็ซื้อกลับมาไทยด้วยนะ ทั้งๆที่รู้ว่ามันเป็นของไทย ก่อนกลับมาที่สตาร์บัค แถวๆโรงแรมนะคะเนี่ยย่านมากาติ นี่ ที่นี่เขาไม่ใช้แก้วพลาสติก เขาจะใช้เป็นกระดาษ แล้วก็หลอดก็เป็นกระดาษหมดเลย แล้วเราก็ได้ชื่อใหม่เป็นชื่อฟิลิปปินส์ก็คือตุ๊กเต้ ภูมิใจว่ะมีชื่อฟิลิปปินส์ด้วย ตุ๊กเต้ ตุ๊กเต้ไหนเรียกสิ ตุ๊กเต้ ตุ๊กเต้ <laughs> ชอบว่ะ นี่นิวยอร์กชีสเค้กราดช็อกโกแลตไปอีก กินกาแฟเสร็จเดี๋ยวไปสนามบินละ ตรงนี้ก็เป็นโซนใกล้ๆโรงแรม ซอยนี้จะมีแต่ผับบาร์ร้านเหล้า แล้วเปิดเพลงตึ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 งที่เราอยากมา แต่ว่าเพื่อนป่วย ไม่เป็นไรกลับไปไทยก็ได้ ถึงสนามบินแล้วนะคะ ต่อแถวยาวมาก เพราะว่าเขาจะตรวจตั้งแต่ประตูสนามบินแบบนี้เลยเผื่อเวลาด้วยนะ คือใช้ชีวิตอยู่ที่มะนิลาเนี่ยต้องเผื่อเวลาด้วยนะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม เพราะช้ามาก
กลับแล้ววันนี้อยู่ที่สนามบินแล้วนะคะ จบทริป มะนิลา
ไม่มาแล้วนะ
ไม่มาแล้วนะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ แล้วรอดูว่าทริปหน้าจะไปไหนกัน แล้วก็จะไปกับใคร ไปทำไม
ไปด้วย
ไปด้วย
ไปด้วยกันอีกไหม
ไปไหม
อ๋อเนียน
ไป